เสียงของแม่พังที่ร้องรั่นออกมาจากในป่าด้วยความเจ็บปวด สมาชิกใหม่กำลังที่จะ ลืมตาขึ้นหรือไม่ นี่คือบริเวณทุ่งกวางเป็นดินโป่ง ที่อยู่อีกด้านหนึ่งนะครับ ดินโป่งด้านนี้อยู่ติดกับ ลานฮอเดินทะลุมาอีกหน่อยก็จะเป็นป้อมเขาเขียวครับ โขลงช้างกำลังกินดินโป่ง จะมีเจ้าตัวน้อยนะครับ กำลังที่จะ กินอยู่ด้วยเช่นกัน แม่พังก็ ฟูมฟักทนุถนอมครับ มีช้างพาย วัยรุ่นนะครับ สมาชิกประมาณแปดตัวครับ เป็นเวลา พลบค่ำนะครับแสงก็อาจจะ เริ่มจะหมดครับ ยังไม่แน่ชัดว่าเป็นโขลงไหนนะครับ กำลังกินดินโป่งในระหว่างนั้นเองครับ มีเสียงร้องของแม่พังดังออกมาจากในป่า สังเกตว่าไม่ใช่แม่พังที่กำลังกินดินโป่งอย่างแน่นอนครับ ร้องด้วยความเจ็บปวด ในขณะที่แม่พังก็ ต่างมองหน้าซึ่งกันและกัน เสียงของแม่พัง เหมือนกำลังจะตกลูกเลยนะครับ สมาชิกใหม่กำลังจะลืมตาขึ้นมาหรือไม่ ตอนนี้ก็ได้แต่ลุ้นกันละครับ แม่พัง ที่กินดินโป่งอยู่ก็ยืนอย่างสงบนะครับ มี ลูกน้อย วัยรุ่นอยู่ หลายตัวครับ แม่พังตัวหลักๆก็ประมาณสามตัวนะครับ มีเสียงร้องออกมาอีกแล้วนะครับ นี่เป็นบรรยากาศในช่วงเวลาเย็นของเมื่อวานนี้นะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด ร้องลั่นป่าปานใจจะขาดเลยนะครับ น่าจะตกลูกแล้วครับ ก็มาลุ้นกันนะครับว่าเป็นโขลงไหนแล้วก็แม่พังตัวไหนกันแน่ที่ร้องอยู่ในป่านะครับ ตอนนี้ก็รับชมบรรดาแม่พังทั้งหลายที่คอยเฝ้าให้กำลังใจและมีเจ้าตัวเล็กนะครับ เดินไปเดินมาอยู่ใต้ท้องแม่พังนั้นนะครับ เป็นลูกช้างน่าจะเพิ่งเกิดใหม่ไม่นานนี้เองนะครับ ดูแม่พังทั้งหลายชูงวง และกำลังจะหันหน้าไปทางป่าแล้วครับ จุดที่มีเสียงร้องดังออกมา มาลุ้นกันว่าสมาชิกใหม่จะเกิดขึ้นหรือไม่นะครับ แล้วก็ขอให้แม่พังที่ร้องอยู่ในป่าปลอดภัย และหากมีสมาชิกใหม่ก็ขอให้ปลอดภัยครับ